ลุงอยู่มากี่ปีแล้วครับ
โอ้ยอยู่มากี่ปีก็ทำไมแล้วคุยทำไมเฮ้ยเปล่าใช่ไหมรถคุณจอดอยู่กี่ปีใช่ไหม
ลุงเป็นไซนัสเหรอที่จะพูดไปแล้วครับเงี้ย
ก็เป็นการสูดอากาศบริสุทธิ์นะจ๊ะ
<laughs> นี่คือคิงก่อนบ่ายครับ
Honda Civic เอฟ ซี นะครับ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้สีเทาดำคันนี้เลยนะครับ ราคา หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ข้างล่างได้เลยนะครับ
สวัสดีอีคิง
สวัสดี
บอกแล้วมันไม่ยอมจริงๆด้วย เป็นไงอยู่ก่อนบ่ายมากี่ปีแล้วเนี่ย เราจะเสียเวลามากไปไหมเนี่ย
น่าจะเพียงคือประมาณสิบสามปีได้
นี่แฟนคลับคุณ
ครับผม
ใช่ครับผมชอบมาก
อืมเอาจริงๆให้
ใช่
ไม่
บ้านไฟไหม้
จริงจริง
ที่เข้ามาก่อนบ่ายได้นี่มาจากไหนก่อน
ผมมาจากประจวบครับก็ขับรถมาเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็มาตรงเพชรบุรีตรงวังมะนาวอ่ะเจอปั๊มแวะเติมน้ำมันในย่ามผมจะมีย่ามอยู่ใบหนึ่งในย่ามจะมีนางกวักไว้เสริมบารมีแค่เห็นแค่
ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เข้ามาอยู่ก่อนบ่ายนี่ผ่านรายการอะไรมาถึงมาเจอพี่เป็ดได้
ฮะ อ๋ออันนั้นน่าตรงนั้นมันน่าจะเป็นรายการประกวดร้องเพลงมั้งซึ่งตรงข้างทางเลยปั๊มวังมะนาวมาเออ
แล้วคุณก็ไปขึ้นไปประกวด
อ่าใช
แล้วพี่เป็ดก็เติมน้ำมันอยู่โถ
่ อ่าใช่
นี่เข้าตาดำเลยเป็นไงเข้าตาดำเลย
เมื่อก่อนผมเป็นผู้จัดการศูนย์รถยนต์มิตซูประจวบเออแล้วก็แบบว่า
เออ อืม
เราก็เล่นตลกอยู่ที่ประจวบอยู่แล้วเมื่อก่อนใช้ชนะไอใช้ชื่อคณะคิงซูเปอร์ฮาทางคณะมีคนเดียวเล่นตามงานบวชงานแต่งเงี้ย
ท็อกเลยเหรอ
ทอล์กโชว์
โอ้โหคุณนี่มีความสามารถตั้งแต่นั้นแล้ว
ก็แบบนั้น แล้วแบบว่าใฝ่ฝันอยากจะเป็นตลกเพราะว่าคณะเชิญยิ้มอยากมาอยู่เชิญยิ้มเพราะตลกคาเฟ่ตอนนั้นโอ้โหรวยอะ
อืม อืม
เราอยากรวยเพราะบ้านจนอย่างเงี้ยไง
อืม เหรอ
ก็ พอเป็ดเขาเปิดรับสมัครค้นคว้าหาตลก
นั่นรายการอะไรอ่ะ
ก่อนบ่ายคลายเครียดไงเอามาเสริมรายการก่อนบ่ายคลายเครียด
อ๋อ
เราก็มาสมัครเลย
อืมอืม
เขาทีมงานโทรไปบอกว่าให้มาออดิชั่น
อืม
เราไม่รู้จักในออดิชั่นคืออะไร
เออเออ
มันเป็นภาษาอังกฤษต้องแปลว่าต้องได้แน่นอนเพราะตอนนั้นมันมีประกวดพวกไอ้เดอะสตาร์พวก
ครับ เออ
เอ เอฟ อะไรพวกนั้น
รุ่นใครอ่ะตอนนั้นอ่ะมีใครบ้าง
ผมเป็นรุ่นแรกมีผมมีหนูเล็ก
เออ
อ่ามีไอ้ต่อก่อนบ่ายมีไอ้แนนไอ้โบชุดนั้นชุดบุโกะ
อ๋อรุ่นนั้น อ๋ออ๋ออ๋อ
พวกนั้น
อ่าโอเคเสร็จปุ๊บคุณได้
อืม ก็เขาให้มาเรียน
และหลังจากนั้นปั๊บได้
ก็เอาเข้ามาเรียนแล้วก็คัดสุดท้ายเลยเหลืออยู่สองคนที่เป็นผลิตผลก็คือหนูเล็กกากะ
ประกวด อืม อ่านะ
อ่าแล้วก็ผม
ติดสองคน
สองคน
โอเคก็มาได้เฉิดฉายในก่อนบ่ายคลายเครียด
ใช่ก็ได้ปลูกฝังตลกจากเล่นคนเดียวแล้วต้องมาเล่นเป็นทีมต้องมารอลูกรับลูกส่งอะไรเงี้ยอพอผมประกวดผ่านพี่นุ้ยเดินมาจับมือกล้องมาสัมภาษณ์แล้วก็โอ้โหเอาแล้วดังแล้ว
เออ เออ
เออแล้วพี่นุ้ยก็แสดงความยินดีแล้วบอกว่าเออเออขอเบอร์ไว้สิเออติดต่อน้องกันไว้พี่หลุยก็ขอเบอร์
อืมอืม อืม เออ
ตลกเชิญยิ้มมาขอเบอร์อะเอาสิแล้วก็โทรถามพี่หลุยครับพี่นุ้ยเป็นไงคณะพี่นุ้ยว่างยัง เดือนฟ้าแกยังเออ ยังไม่ว่างมีอยู่ช่วงหนึ่งเออคณะพี่นุ้ยว่างแล้วว่างแล้วก็ลาออกจากผู้จัดการเลยดิ
เออ อืม
เอาได้มาอยู่เชิญยิ้มอ่ะผู้จัดการศูนย์มิซู
ผู้จัดการศูนย์มิซู เออ
ได้อยู่ก่อนบ่ายด้วยได้อยู่คณะเชิญยิ้มด้วย
เออ
ยังไงก็รอด
เออ
อืมขึ้นมา
ปั๊บวันแรกมาเล่นก่อนบ่ายเป็นไง รู้สึกไง
ก็ไม่ได้พูดอ่ะพูดไม่ทันเขางับไม่ทัน
อ๋อ
งับไม่ทันพี่โป้งเหน่ง
<laughs> ไวมากเลย
ไวมาก
เออ
แล้วเราก็เอออะแล้วเราเป็นตลกที่มุ่งเราจำมุกเข้ามาตลกจำอวดไง
อืม
พอมาปุ๊บไม่มีเนื้อเรื่องเลยก็จ้องแต่จะเล่นมุกอะไรเงี้ยทีนี้พอถ้า
อืม
ตลกใหญ่ๆเขาเล่นแล้วเขาแบบว่าอ่าเกินบทไปอะไรเงี้ยเราเข้าไม่ทันแล้วก็อ่ะเหลือหลาเลยก็ไม่ได้เล่นอะไรเงี้ย
อืม อื มแต่ถือว่าเก่งนะ
อือฮึ
ประสบความสำเร็จนะคิงก่อนบ่ายยอมรับไว้ว่าคิงเนี่ยประสบความสำเร็จในก่อนบ่ายคลายเครียด
ก็ยอมรับเพราะว่าเราก็ใช้นามสกุลนี้มาตลอดแล้วแบบว่าคนรู้จักเราก็อ่า
อืม
เบื้องต้นเลยก็คือจากก่อนบ่าย
อืม
แล้วมันถึงต่อยอดไปเป็นก๊อปปี้โชว์ไปเป็นอะไรพวกนั้น
เออก๊อปปี้โชว์เนี่ยผมชอบอยู่คนหนึ่งฮะลุงลุงอ่าลุงครับผมอยากจะถามว่าทำไมคุณมีความคิดเห็นยังไงกับ รถมือสองครับ
รถมือสองมันก็ทำไงมันก็ดีกว่ารถมือหนึ่งอยู่แล้วใช่หรือเปล่าถ้ารถมือหนึ่งก็เป็นยังไงมือหนึ่งจับพวงมาลัยมือหนึ่งจับประตูมันขับถนัดหรือเปล่าแล้วใช่ไหม
อืม
ปะโถ
เออ
ใช่ไหม
ผมอยากให้ลุงเนี่ยไปดูรถที่เพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่งครับเพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่งรถเยอะมากเลย
รถเยอะมันก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมประชาชนก็ซื้อของราคาถูกใช่หรือเปล่าถ้าไปบางที่เขาไม่ลดเลยก็จะทำไงก็ซื้อของราคาแพงแต่นี่ลดเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
มีอะไรจะถามลุงครับ
ลุงอยู่มากี่ปีแล้วครับ
โอ้อยู่มากี่ปีก็ทำไมแล้วคุยทำไมเห็นเปล่าใช่ไหมรถคุณจอดอยู่กี่ปีใช่ไหม
ลุงเป็นไซนัสเดี๋ยวที่จะพูดไปแล้วครับเงี้ย
ก็เป็นการสูดอากาศบริสุทธิ์นะจ๊ะ
<laughs> นี่คือคิงก่อนบ่ายครับขอบคุณมากครับคุณคิงอวยพรปีใหม่ให้หน่อยครับเอาเอาแบบเป็นพระได้ไหม
ขอบคุณครับ อ่าครับ
เข้าทางเลยร้องอ้าเงี้ยเข้าทางเลยเออว่าว่า
เจริญพรญาติยาม
ญาติโยม
ญาติอาตมาเป็นยาม
อ๋อ ชม อย่าออกอาการเอาตายตายท่านพระพยายาม
พยอมจะโยม
อ่า
อาตมาก็ขอให้ อาตมาก็ขอเสียงเหิน
เสียงเหิน
อาตมาขอให้สุขีสุขขังสุขารังแล้วก็สุขารูโยม
อุหยาบหรือเปล่าครับหลวงพ่อ
ไม่หยาบโยม
สุขีนี่คืออะไร
สุขีก็ขอให้มีความสุข
เออสุขขัง
สุขแบบขนมครก
ไอ้ขนมครกนี่
มันขังอยู่ในเบ้า
เออไอ้สุขารัง
มะม่วงโยม
สุกในรังเหรอ
มันบบอยู่ในรัง
แล้วไอ้สุขารู
ข้าวหลามโยม
ข้าวหลามตรงนี้รู้เหรอ
ข้าวหลามบ้านพ่อโยมถูกนอกรู
ให้หลวงพ่อมายาซะแล้วเพีย
ขอบคุณมากขอบคุณมากคิงก่อนบ่ายครับวันนี้เล่นเป็นตัวอะไรครับ
ครับผม ครับ
อืม
แต่ในหนัง
ไม่ใช่ค่ะนี่
ในหนังตะลุง
ไม่ใช่นุ้ย
เอ่อเป็นเป็นเผ่าโจโจอี้
ไม่ใช่นี่
คนป่า
นี่มะขามมะม่วง
อ๋อเป็นพ่อค้ามะม่วง
โอ้โหนี่สุดยอดเลยผมเคยได้ไปใช้ขวดนึงครับปวดขานี่ผมทาเนี่ย
มา เป็นไงหายเลย
ขาซ้ายอยู่ตอนแรกชาอยู่อาจารย์
แล้วขาขวา
ขาขวากาแฟโอ้โหมาส่งมุกให้ผม
โอวัลตินเลย
โอนตินและตรงนี้
ลาเต้
รถดีไหม
อ่าเฮียเพ้งรถสวย
โอ้สวย
เฮียเพ้ง
เฮียเพ้ง
รถมีกี่คัน หกคัน หกคัน